Microsoft Project Server สองพันสิบ คือโซลูชันสำหรับการจัดงานแบบครบวงจร ที่สร้างบนชั้นสูงสุดของ SharePoint Server ซึ่งจะช่วยให้องค์กรทำงานได้มากขึ้น ในขณะที่ทรัพยากรลดน้อยลงกว่าเดิม Project Server ทำงานอย่างชาญฉลาด และยังขยายความสามารถของชุดเครื่องมือต่างๆ ที่ผู้ใช้ส่วนมากคุ้นเคยในการใช้งานเป็นอย่างดี และ Project Server ทำให้เห็นภาพรวมของงานทั้งหมดที่วางแผนไว้ และที่กำลังดำเนินอยู่ในองค์กรด้วย นอกจากนี้ยังสนับสนุนกระบวนการทางธุรกิจที่องค์กรใช้ในการจัดงานของตนเอง รวมทั้งมีเครื่องมือช่วยเหลือในการตัดสินใจ ที่ช่วยให้องค์กรเลือกกลุ่มของงานที่สอดคล้องกับเป้าหมายสำคัญในกลยุทธ์ได้ และเห็นว่าคนในแต่ละซีกโลกสามารถติดต่อกันได้มากขึ้นด้วย ดังนั้นแล้ว Project Server ที่เรามีในตอนนี้ จึงสามารถที่จะขยายอำนาจของการทำงาน Project Professional ให้สามารถทำงานบนเบราว์เซอร์ ฉะนั้นมันจึงเป็นเรื่องง่ายที่เราจะสามารถสร้างและแก้ไข Project ต่างๆ ที่อยู่บนเว็บได้อย่างง่ายดาย ทุกคนที่ทำงานในโครงการนั้นไม่ได้อยู่ในสถานที่เดียวกัน แต่ต่างคนก็ต่างทำงานจากที่ที่ต่างกันจากทั่วทุกมุมของประเทศ คุณสามารถที่จะเดินทางหรือเริ่มทำงานได้ ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ใดก็ตามโดยทำงานผ่านเว็บเบราว์เซอร์ Project Server เชื่อมต่อกับ Microsoft Exchange ทำให้นำ Task และ Project Task ของคุณเข้าสู่โปรแกรม Outlook และ Outlook Web App ได้อย่างสะดวก คุณสามารถดู Task ของตนเองได้โดยตรงผ่าน Outlook ดังนั้นพวกเขาจึงไม่จำเป็นต้องเดินทางเพื่อเข้ามา และแทบไม่รู้ตัวเลยว่ามีการอัปเดตแบบอัตโนมัติไปยังหัวหน้าของโครงการ และหัวหน้าโครงการเองก็สามารถเห็นสถานะปัจจุบันของโครงการได้อีกด้วย Project Server สร้างภาพรวมของทุกงานที่กำลังดำเนินอยู่ในองค์กร Project Center ช่วยเห็นมุมมองของงานอย่างง่ายที่กำลังเกิดขึ้น รวมทั้งมี scorecard ที่ตั้งค่าได้เองด้วย หากคุณต้องการที่จะเห็นผลความคืบหน้าของโครงการและไทม์ไลน์ของโครงการที่คุณดูแลอยู่ เราได้ประสานการทำงานเข้ากับ SharePoint Insights ซึ่งทำให้เรามีโซลูชันเพื่อการรายงานผลที่ยืดหยุ่นมาก เอ่อส่ง Excel Template ที่คุณสามารถเริ่มใช้งานได้ทันที หากคุณคุ้นเคยอยู่กับ Excel แล้ว คุณก็สามารถที่จะปรับแต่งรายงาน และเผยแพร่ผ่านทาง Excel Service ได้ และมันยังทำให้เกิดความง่ายดายสำหรับผู้ใช้งานที่มีความต้องการในการสร้างแดชบอร์ดที่ถูกตั้งเป้าหมายให้กับกลุ่มลูกค้าที่ถูกต้องไว้ได้อีกด้วย ผมคิดว่ามันทำให้เราเห็นภาพของงานทั้งหมด แล้วเรามีแดชบอร์ดที่ช่วยในการจัดการข้อมูล หากคุณอยู่ในแผนกบุคคล คุณจะรู้ได้ตลอดว่าโครงการใดกำลังดำเนินการอยู่ เช่นเดียวกับตอนนี้ ทุกวันนี้องค์กรได้รับคำร้องขอเพื่อเปิดโครงการจำนวนมาก จากอีเมล จากลูกค้า หรือแม้แต่จากการพูดคุยสนทนาทั่วไป ดังนั้นเมื่อสามารถวางโครงสร้างให้แก่ข้อมูลมหาศาลนั้นได้แล้ว ก็จะเปิดเป็น Workflow ที่ควบคุมคำร้องขอเปิดโครงการ และเห็นภาพที่ชัดเจนในแต่ละมุมได้ดีขึ้น ซึ่งอาจจะเป็นข้อมูลพวกตารางนัด หรืออาจจะเป็นงบประมาณ หรือการจัดวางบุคลากรเชิงกลยุทธ์ เมื่อคุณมีรายชื่อโครงการทั้งหมดในมือ คุณจะสามารถตัดสินใจได้ดีขึ้นเกี่ยวกับงานของคุณ Project Server ช่วยเราในแง่ของการจัดการเอ่อ และรวบรวมข้อมูลทั้งหมดของโครงการ ตัวอย่างกรณีศึกษาของทางธุรกิจของแต่ละโครงการเพื่อให้เห็นข้อมูลได้อย่างสมบูรณ์แบบ และสามารถแชร์กับคนอื่นๆได้ตั้งแต่ผู้มอบทุนไปจนถึงผู้บริหาร รวมทั้งกระจายต่อถึงทุกคนในบริษัทที่ต้องการร่วมตัดสินใจได้ด้วย หากคิดถึงผลลัพธ์โครงการคุณก็เหมือนกับประวัติการทำงานส่วนตัวของคุณ และคุณก็ต้องอยากเชื่อมงานเข้ากับบทบาทหน้าที่ของคุณ และเป้าหมายของคุณเอง ในกรณีนี้ควรที่จะเป็นเป้าหมายทางธุรกิจที่คุณวางไว้อย่างแน่นอน และนั่นทำให้เรามี framework และมีกระบวนการในการทำงานพร้อมทั้งมีเครื่องมือช่วยเหลือด้วย ดังนั้นต้องเริ่มด้วยการทำให้องค์กร อะไรคือปัจจัยขับเคลื่อนทางธุรกิจ และช่วยให้ทุกคนในทีมบริหารอนุมัติโครงการ ที่จะทำจากการเน้นที่ปัจจัยขับเคลื่อนเหล่านั้นได้ และขั้นตอนต่อไปก็คือความสามารถที่จะทำ what if analysis จะเกิดอะไรขึ้นถ้าเรามีงบประมาณน้อยลง ปกติแล้วเรามักจะมีงบประมาณที่ค่อนข้างจำกัด ดังนั้นเราจึงต้องเลือกโครงการที่เหมาะสมที่สุดกับงบประมาณที่มีจำกัดนั้นให้ได้ และด้วย Project Server สองพันสิบ เราจะสามารถก้าวสู่ขั้นตอนต่อไปที่ว่าได้ ซึ่งเป็นการมองทักษะที่องค์กรของคุณ และเข้าใจว่าอะไรคือความสามารถของเราในฐานะขององค์กรและสามารถใช้งานจากสิ่งนี้ได้ เรามีคนที่ใช้งานถูกประเภทหรือไม่ และเราสามารถทำอะไรได้บ้างในแต่ละวันของโครงการที่ดำเนินไปเพื่อให้เกิดการใช้งานทรัพยากรอย่างมีประสิทธิภาพสูงสุด โครงการทั้งหมดที่เรามีในสารระบบนั้นมีคุณค่า เพราะสามารถชี้วัดได้และเปรียบเทียบเป็นลำดับได้เพื่อให้เลือกโครงการที่ถูกต้อง และเลือกสิ่งที่ต้องทำได้ถูกต้อง รวมทั้งมีปัจจัยต่างๆที่เราใช้โดยอาจจะเป็นเรื่องของค่าใช้จ่าย หรือผลกระทบทางธุรกิจ ประโยชน์ที่คุณจะได้รับ และเป้าหมายเชิงกลยุทธ์ขององค์กร ทุกบริษัทจะต้องปรับปรุงตนเองอย่างต่อเนื่อง หากคุณสามารถทำได้เร็วกว่าองค์กรอื่นๆ และสุดท้ายคุณก็จะ เอ่อ มีความสามารถในการแข่งขันได้อย่างแน่นอน และผมเชื่อว่า Project Server และ SharePoint Server คือเครื่องมือที่ถูกต้องในการสนับสนุนให้เกิดการเปลี่ยนแปลงและปรับปรุงองค์กรได้